สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยครับผม หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวครับผม3นอย วันที่ 7 เดือน 9 ปี 67 นะครับผม ก็มาเริ่ม กันเลยครับผม มาเริ่มกันเลย หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียววันนี้ ขอให้มา วันนี้ขอให้มาเนาะกลับมาทำก็ต้องเข้านะ กลับมาทำต้องเข้าแน่นอนครับผมนะ4มา วันนี้ผมให้4นะครับก็จะมี4 0 4 9 4 7 4 4 0 4 9 4 7 4 8 4 1 4 6 4 3 4 2ไม่มีแต่4อะไร4อะไรเอ่ย45 45กับ44 3นอยวันนี้ครับผมขอให้มีมาเนาะ ขอให้มี4มา เน้นนะครับผม เน้นพิเศษ40ปกติ40 VIP 20ถ้าพี่ๆท่านใดอยากเอาไปจับนอยเฉพาะกิจนะก็ เอาไปจับได้นะครับผมนะ4นะ วันนี้มี4มาเห็นอย่างแน่นอน ตัวเน้นนะครับผมตัวเน้นมี40 49 40 49 46แล้วก็48 40 49 48 46ครับผม ก็มีเท่านี้ครับผมสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันที่ 7 เดือน 9 ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเมตตาฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องสายคนนี้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ